สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับผม มาอวดนะครับผม <laughs> ภูมิใจมากครับ เนี่ยครับ2 ปีโตแล้วนะครับออกลูกให้ชิมแล้วเนาะนะครับ มีลูกสุก จัดด้วยนะครับผมนะ กำลังเริ่มออกดอกออกลูกกันเลยทีเดียวครับ นะครับ อยากอวดครับอยากอวด <laughs> 3 ปีนะครับ ติดลูกแล้วเนาะ บรรยากาศ ในสวนก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะต้องไม่ว่ากันนะครับเพราะนะ ก็สวนได้กระบอนนี่นะครับ ยัง รกๆอยู่เลยนะครับผม นะครับอันนี้1ต้นนะครับผมนะ เริ่มมีลูกให้ได้ชิมกันแล้วนะครับผมนะ ส่วนอีกต้นหนึ่งด้านนี้ครับ งามๆกันเลยครับแต่ลูกยังออกน้อยอยู่นะครับต้นนี้ นะครับเราออกให้ได้ให้ชิมแล้วนะครับ มีลูกดำเนาะนะครับ สีดำคล้ำเลยนะครับผม นะครับ ลูกเพิ่งออกนะครับผมนะ เริ่มออกเนาะนะครับ แตกยอดใหม่ด้วยเนาะ ดีใจมากนะครับ3 ปีนะครับ ได้ชิมแล้ว มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ เริ่มงามๆกันเลยครับ เลยมาถ่ายให้เพื่อนชมอวดนะครับอยากโชว์นะครับผมนะ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะเพราะว่าฝนตกนะครับเรากลับบ้านค่ำด้วยนะครับ ติดดอกออกผล ครับเริ่มติดลูกแล้วเนาะ เลยอยากอวดเพื่อนๆนะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆชมครับผม มีความพยายามมากนะครับรดน้ำเกือบทุกวันเนาะ แต่วันนี้ยังไม่ได้รดครับ เดี๋ยวมาถ่ายก่อน ตอนนี้ลูกยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ พุ่มใหญ่อยู่นะครับผมนะ ดูนะครับ ลักษณะลำต้นเขาเนาะนะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับผมนะ ส่วนต้นนี้ก็ยังต้นเล็กอยู่นะครับผมนะ ครับ นี่ลูกให้ได้ชิมแล้วนะครับผม งามๆกันเลยครับกิ่งด้านบนนี่ลูกสวยๆเลยครับผมนะ กำลังแตกยอดเลยนะครับผมนะ เลยมาอวดนะเพื่อนๆเนาะ3 ปีออกลูกแล้วนะครับผมนะ ต้องขออภัยเด้อนะครับกล้องหลุดมือ ขออนุญาตถือนะครับผมนะ ขากล้องหนีบไม่อยู่แล้วนะครับผมนะ อย่าแปลกใจนะครับอันนี้เป็นอ้อยดำนะครับผม อ้อยดำอ้อยแดงเนาะเป็นพืชสมุนไพรนะครับผมนะ ก็โน้มดึงออกมาเนาะแล้วก็ ไม่อยาก ดึงเขากลับไปเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ แล้วค่อยปรับเนาะ งามๆกันเลยครับผม อยากอวดครับอยากอวดนะครับ กำลังโตกำลังงามกันเลยทีเดียวครับออกลูกก็ได้ชิมแล้วนะครับผมนะครับสุกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ